หลังจากที่จบ Hell ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือเราก็ทำการฟาร์ม Cow Level กันนะครับผมซึ่งเป็น dungeon ที่มี unit ที่ spawn เยอะมาก แล้วก็มีโอกาสในการได้รับ rare item ที่สูงมาก dungeon นี้จะเข้ายังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Diablo two Resurrect นะครับผมอ่าวันนี้อ่าเดี๋ยวเราจะมาลงอ่าเจ้าตัว Cow Level ในระดับ Hell กันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Cow Level เนี่ยหลังจากที่เล่นเกมจบในแต่ละระดับความยากไม่ว่าไม่ว่าจะเป็น Normal Nightmare Hell นะครับ เราสามารถที่จะเปิดวาร์ปไปสู่ Cow Level ได้นะครับผมอ่าซึ่งพอดีผมก็เพิ่งจะมาลง Cow Level ตอน Hell ทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่ารีบอ่านเน้นจบแล้วก็ฟาร์มเอาของมาแต่แรกๆเลย เพราะว่าของในระดับ Hell เนี่ยก็จะดีกว่าระดับ Nightmare กับ Normal ค่อนค่อนข้างมากใช่ไหมก็เลยแบบไอเอาปันเจ้า Necro แล้วก็ leap กระโดดข้ามมาเลยทีเดียวนะครับเอาละวิธีการนะครับผมในการที่เราจะสามารถเข้า Cow Level ได้นะครับ อันดับแรกคือเราต้องไปที่ map Tristram นะครับ map Tristram เนี่ยก็คือจะเป็นที่ที่จะอยู่ในทางวาร์ปในโซน Stony Field นะครับใน Act หนึ่งนะครับผมก็พอเราไป Stony Field ใช่ไหมเราก็จะต้องไปหาไอ้เจ้าแท่นที่มันเป็นแบบเป็นหินอ่าห้า ห้าอ่าหินห้าก้อนอย่างนี้นะครับ นี่อันนี้นะครับ แล้วเราก็วิ่งเข้าวาร์ปไปเลยนะครับผมนี่วิ่งเข้าวาร์ปตรงนี้ใหม่ก็เราจะต้องหาวัตถุดิบในการเปิดวาร์ปไปยัง Cow Level นะครับนี่เนี่ยครับ Risley ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยมันก็จะมีไอ้ Words นะครับผมขอขอขอโทษนะครับมี Words Body อยู่นะครับ ในกล่องมีของอยู่ อันนี้เป็นเป็นของที่มาจากการฟาร์มรอบที่แล้วนะครับ ได้ของเซตมาด้วยนะนี่เราพอเราใส่ไอ้นี่เข้าไป สอง อันใช่ไหมครับ เรากดผสมปุ๊บนะครับ ก็จะมี Words Lake นะครับผมแล้วก็มีอ่า Tome of Town Portal นะครับ แล้วก็เปิดปกเข้าไปเลยนะครับ เอาละครับผมก่อนที่เราจะลง Cow Level กันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาพูดถึง build กันหน่อยก็ก็แล้วกันนะครับอ่าสำหรับ build ที่ผมใช้นะตอนนี้ก็จะอ่าเป็นสาย Curse นะครับผมแล้วก็ Summon นะอ่าซึ่ง Curse เนี่ยที่จำเป็นเนี่ยจะมีอยู่น่าจะ สอง อันนั่นคือ Decrepify กับนี่นี่นะนี่นะครับ อันนี้จะเอาไว้สำหรับ slow ศัตรูให้ช้าลงนะครับ อีกอันนี้ก็คือ Amplify Damage นะครับ อันนี้จำเป็นมากๆเหมือนกันเพื่อทำให้แบบไอ้เพิ่ม Damage Bonus ให้ทีมนะครับ อ่าส่วนอ่า อีกอันหนึ่งนะครับ ฝั่ง Poison and Bone ที่สำคัญมากนั่นก็คือ Corpse Explosion นะ อันนี้จริงๆต้องอัพไปเป็น ยี่สิบ ด้วยนะครับ แต่พอดีผมก็เพิ่งมาอัพตามทีหลังนะฮะ ก็ถ้าเกิดเรายิ่งอัพมากระยะทำการก็จะยิ่งมากขึ้นนะครับสำหรับสายสาย Summon ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เน้น Red Skeleton Mage นะครับผม แล้วก็ Revival นะครับ แล้วก็มี Summon Resist ในระดับหนึ่งด้วยนะ เอาละเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ ก็เตรียมกดต้องเตรียมกองทัพกระดูกให้พร้อมไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็สำหรับเจ้าตัว อ่าคู่หูเรานะต้องบอกอย่างนั้นแล้วกันนะเนี่ยผมตอนนี้ผมใช้อ่า Treasure แล้วนะครับแล้วก็ใส่ rune เป็นเราเตอร์เตาโซนะอันนี้มันก็จะเพิ่มอ่าเจ้าตัว Aura Meditation มาให้ด้วยนะครับทำให้แบบไอ้พวกการรี mana อะไรต่างๆก็จะสะดวกสบายขึ้นนะครับประมาณนั้นนะเอาละเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยละกันนะครับโอ้โหแบบ unit จะ spawn เยอะมากจุดแรกนะครับแนะนำว่าเนี่ยค่อยๆค่อยๆนะครับให้มัน slow ไปก่อนนะและทีนี้พอแบบพอเจ้าตัววัวเนี่ยมันตายไปหนึ่งตัวนะครับเราก็จะเริ่มใช้ Corpse Explosion ระเบิดสแปมมันเข้าไปนะครับอย่างนี้นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับ เนี่ยแล้วคือ map เนี้ย unit จะ spawn เยอะมากเพราะฉะนั้นเวลาการลาก unit อะไรต้องใช้ความระมัดระวังมากทีเดียวนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรารอวัวตายสักตัวหนึ่งนะ วัวตายหนึ่งตัวเร็ว เนี่ยเห็นไหม unit มันหนามากแล้ว damage ที่มันทำได้นี่ถือว่าโหดมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราระเบิดมันเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมพอเราใช้ Corpse Explosion ทีนึงเนี่ยเนี่ยแล้วเราก็จะเอาวัวพวกเนี้ยมาเป็นพวกเราชั่วคราวก่อนนะครับ เนี่ยแล้วก็ค่อยๆลากนะครับแรกๆค่อยๆลากก่อนนะครับ แล้วก็ Amplify ก่อนนะครับแล้วพอฝั่งศัตรูตายแล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆแบบเนี่ยระเบิด Corpse Explosion ลามมาแล้วก็ทำการดึงวัวเป็นพวกอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ปลุกพวก unit ที่จะมาช่วยแทงให้เราได้นะ เนี่ยพอแบบพอมี unit ที่มากพอนะครับเราก็จะเริ่มแบบเอ้ยลากมาแบบสักสองกลุ่มอะไรเงี้ยนะครับ ให้มากขึ้นนะครับ อ่าแล้วพอวัวตายกด Corpse Explosion อย่างนี้เลยนะครับก็เนี่ย ก็จะมีพวกตัวที่เป็นชื่อทองด้วยนะ แล้วก็นี่ครับยาก็พวกรีจุยอะไรเงี้ยคือพยายามสิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดนะครับคือต้องให้อ่าเจ้าตัว Necro เนี่ยอยู่ห่างจาก วัวให้ได้เยอะที่สุดนะครับไม่งั้นถ้าเกิดว่าโดนไปทีนึงนี่อาจจะตายได้นะครับ เนี่ยแล้วก็ระเบิดไปเลยปึ้ง Corpse Explosion นะครับ <coughs> เนี่ยซึ่งแบบพอเราเริ่มมี unit ที่มากเงี้ยเราก็ลากศัตรูมาได้ทีละเยอะๆเลยนะ แล้วก็กด Corpse Explosion โป้งปังโป้งปังเข้าไปเลยนะครับ เนี่ยฮะแล้วพอมันระเบิดได้หนึ่งมันก็จะระเบิดได้เรื่อยเลยอย่างนี้เลยนะครับก็เอาไว้จัดการทีละหลายๆ wave ได้ ก็เราสามารถที่จะ greed หรือโลภได้นะครับแต่ต้องแบบโลภด้วยความระมัดระวังนะเพราะบางทีเกิดว่าถ้า unit tank เราหมดไปเนี่ยโหสำหรับ Necromancer เนี่ย อันนี้อันตรายมากจริงๆนะครับ เฮ้ย Ghost Globe เหรออันนี้น่าจะดีนะ ก็ในนี้ก็จะมีพวก loot หรือ item ที่สำคัญต่างๆอยู่หลายอันเลยอ๋อไม่ใช่ Glaive นะครับไม่ใช่ Globe นะ เนี่ยครับ Dex โอ้ Ghost Glaive อ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะมันก็จะมีไอ item หลายๆตัวนะจริงๆอันเนี้ยผมว่าเป็น dungeon ที่ลงเป็นปาร์ตี้อ่ะน่าจะสนุกนะครับคือของมันเยอะมากของมันเยอะมากแบบจนกระทั่งแบบหนึ่งคนนี่เก็บแทบจะไม่ไหวเลยนะครับ เฮ้ย Succubus Skull นี่มันของ Necro ป่ะใช่ไหมอ่า Succubus Skull บอกหนึ่ง Poison Less Skeleton Mage อ๋ออันนี้น่าจะขายได้ราคาดีนะครับ เนี่ยเห็นไหมแค่เราผ่านไปประมาณสักแบบไม่กี่ wave นะครับผมเราก็อ่าได้ของที่ผมน่าจะขายได้ราคาดีมาเยอะพอพอสมควรเลยล่ะนะครับ นี่ครับนี่อันนี้ก็จะประมาณสักสอง wave นะศัตรูก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวพอเราสามารถเก็บได้เนี่ยตอนนี้ unit เราเริ่มหายใช่ไหมเนี่ยแล้วพอเรากด Corpse Explosion เสร็จแล้วเนี่ยโอ้ต้องรีบดึงเพื่อนไอ้ต้องรีบดึงเจ้าวัวขึ้นมาเป็นเพื่อนเรานะ <laughs> ดึงน้อนวัวมานะ นี่ครับดึงออกมาปึ๊บปึ๊บนี่ อันนี้ก็สำหรับ Necro ก็เล่นได้อ่าโซโล่ได้แต่ต้องแบบโซโล่ด้วยความระมัดระวังมากๆนะครับ คือแบบห้ามให้ <laughs> ต้องทำการแบบยังไงอ่ะต้องทำการอ่าเลี้ยงวัวดีๆนะครับคืออย่าให้เจ้าวัวเนี่ยมาเก็บเราได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมอันนี้คือแบบเป็น wave ยาวละเนี่ยเราก็เอา Corpse Explosion เนี่ยลามเข้าไปนะครับลามเข้าไปข้างในนะ ผมจะพยายามเก็บไอ้ตัว ยาขวดยาสีม่วงรีจอยเยอะๆนะครับเพราะว่า มันเพิ่มเลือดได้รวดเร็วมากนะ เอาละครับนี่อันนี้ก็มาสองกองนะครับ สองกองเอาละสู้ๆเจ้าวัว แล้วก็รอระเบิดศพนะครับ Corpse Explosion นี่เป็น skill หมู่ที่ดีมากเลยนะเพราะว่ามันแบบ อ่ามันเป็นการโจมตีตาม อ่า ร้อยละนะครับผมของเลือดศัตรูนั่นเอง ซึ่งแบบมันก็ทำให้แบบไม่ว่าจะเป็นเลเวลไหนเราก็สามารถระเบิดได้อย่างสบายเลยนะครับ วิ่งมาแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ยค่อยๆเก็บจากรอบนอกไป <laughs> เนี่ย wave เนี้ยเยอะนะครับอ่ามา มาแล้วเจ้าวัวเราทำการฟาร์มวัว Hell กันอืม โอ้โหมาเยอะเหลือเกินไหวไหมเนี่ย ระเบิดตึมตึมตึมแล้วก็ ชุบวัวมาช่วยแทงในเวลาเดียวกัน ขอเวลาก่อน ขอเวลาชุบก่อนเออหนึ่งสองสามระเบิดตึมตำตึมตำอ่าพอมีศพเยอะๆอย่างเงี้ยก็จะค่อนข้างที่จะสบายนะครับสำหรับ Necro นะ แต่ถ้าเกิดสมมติไม่มีศพเลยอย่างเงี้ยโอ้โห Necro จะเล่นลำบากมากเลยนะครับ อึ๊บไป ขอไอ้กอง <laughs> เนี่ยก็เป็นที่ที่เก็บเลเวลดีแล้วก็ หาของได้ค่อนข้างดีนะครับ มีรอบหนึ่งที่ผมลงผมได้ set item ไป สองสาม ชิ้นเลยล่ะนะครับซึ่งถือว่าก็เออค่อนข้างโอเคเฮ้ย เยอะอันนี้เริ่มเยอะไป เนี่ยต้องค่อยๆเคลียร์ แล้วก็อ่า skeleton อะไรพวกนี้หายไปไม่พอเราก็ต้องเก็บนะครับอ่ามี Flawless Score อย่างนี้ด้วยนะครับ Flawless Score เก็บโอเคแล้วก็กลับมาด้านหลังอันนี้น่าจะเป็นชื่อสีทองใช่ไหมดูจากมี Lightning Enchant มาด้วยก็ สามารถที่จะ จัดการได้ด้วย Corpse Explosion นะฮะนี่ไง Lightning Enchant อยู่ห่างๆไว้นะครับอันตรายมากตัวนี้ เราก็กดไปนะครับปึ๊บเนี่ยก็ทำ damage ได้ในปริมาณหนึ่งนะ เดี๋ยวอันนี้ก็ อ๋อนี่มันดี Cow King แล้วนี่ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นแบบหัวหน้าวัวนะครับ เฮ้ย Splint Mail สีเขียว ดูซิ Cow King drop อะไรมาให้เรานะครับ อันนี้น่าจะเป็นเซตของ Barb หรือเปล่า เดี๋ยวลองดู Sprint Mail นะครับ ดูซิปึ๊บอ่า Defense เก้าสิบเอ็ด นี่ครับ Berserker Halberd อันนี้ผมมีแล้วนะ ก็ผมไม่เก็บไว้นะครับ จริงๆ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ย เราสามารถวาร์ปกลับไปขายของก่อนแล้วกันนะนี้ นี่ครับ เราว่ากลับเมืองมาพร้อมกับกองกำลังน้อนวัวนะ <laughs> ก็ ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวคือ map ของเจ้าตัว Cow Level เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นที่ที่เราสามารถจะแบบไอ้ฟาร์ม unit มัน unit มัน spawn เยอะมาก เพราะฉะนั้นโอกาสการได้แบบไอ้พวก rare item พวก set item เนี่ยจะสูงมาก ก็สำหรับ Necro นะ อันนี้ก็เป็น อ่าเป็นไกด์หนึ่งแล้วกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆนะครับอาจจะมีอีกหลายอ่าอีกหลายคลาสอย่างเช่นพวก Amazon อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบไอ้ต้องมีตัวแท้งที่อ่าแข็งแกร่งมากพอนะครับอ่าอีกอันหนึงสุดท้ายก่อนไปนะ นี่สำหรับบิวนะครับผมของอ่าเจ้าตัวอ่าเจ้าตัวเพื่อนของเรานะครับ ก็จะเป็นนะครับผมก็จะใช้อ่าเจ้าตัว Treasure หรือว่าอ่าที่ใส่ rune เราเตอร์เทาโซนะมันก็จะให้ meditate อ่า meditation aura นะครับที่ทำให้เราสามารถอ่าไม่ต้องกังวลเรื่อง mana มากนะครับ ก็มานี้ครับสำหรับการลุย Cow level นะครับ ก็คิดว่าวิดีโอนี้สามารถอาจจะสามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มของที่ตัวเองต้องการได้ดีขึ้นนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย